ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus วันแรกเป็นไงบ้างครับ เห็นบางคนตื่นมารอตั้งแต่ตี 5นะฮะ แล้วก็ช่วงประมาณ6โมงแอปมีหมุนติ้ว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 นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เข้ากันได้ครับสำหรับของผมคือเร็วแล้วก็ง่ายมากๆนะครับนี่เข้าไปที่แอปเป่าตังกดที่แบนเนอร์คนละครึ่ง plus แล้วก็กดลงทะเบียนแป๊บเดียวครับก็ได้รับข้อความแบบนี้เลยนะฮะคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus สำหรับผู้ยื่นแบบภาษี 2,400 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ยื่นภาษีก็จะได้รับเงิน 2,000 บาทนะฮะอันเนี้ยสำหรับคนที่เคยได้รับสิทธิ์ในเฟส 5 มาแล้วก็จะง่ายแล้วก็เร็วแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครได้รับข้อความแบบนี้แสดงว่าคุณเนี่ยได้สิทธิ์แล้ว 100%รอใช้งาน 29 ตุลาคมนี้นะครับส่วนใครที่กดลงทะเบียนแล้วขึ้นแบบนี้นะฮะคือให้รอ SMS ภายใน 3 วันไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับอันนี้แสดงว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้รับสิทธิ์ในเฟส 5 มานะครับอันนี้เท่ากับลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในเฟสนี้ใหม่นะครับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรละเดี๋ยวรอ 3 วันเขาจะมี SMS แจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยครับภายใน 3 วันก็จะมี SMS แจ้งเตือนขึ้นมาในแอปเป่าตังของเรานะฮะแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นนะครับว่าคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus นะครับจำนวนเงิน 2,000 หรือว่า 2,400 บาท ก็แสดงว่าคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์ละก็รอใช้งานวันที่ 29 ได้เลยเช่นกันครับ แต่เห็นบางคนก็มีปัญหาตั้งแต่การยืนยันตัวตนแล้วก็ลงทะเบียนกับแอปเป่าตังนะฮะบางคนเปลี่ยนเบอร์ บางคนสแกนหน้าไม่ได้ บางคนยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะฮะก็อาจจะต้องไปที่ ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับหรือว่าไปที่ธนาคารกรุงไทยให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนะครับเมื่อวานนี้ธนาคารกรุงไทยโอ้โหแทบแตกนะฮะคนไปแบบเยอะมากๆนะครับส่วนใหญ่ก็คือยืนยันตัวตนแล้วก็เข้าแอปเป่าตังไม่ได้ครับ ก็โครงการนี้เนี่ยรัฐจะออกให้เรานะครับวันละ 200 บาท แล้วเราเนี่ยก็เติมเงินของเราใช้เงินของเราเองอีก 200 บาทนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณจะใช้แบบเต็ม max เนี่ยในแต่ละวันคุณจะใช้เงินได้ 400 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนก่อนเวลา 5 ทุ่มนะครับและในแต่ละวันเนี่ยคุณก็จะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะฮะโดยย้ำว่าจะต้องจ่ายผ่าน G Wallet ในแอปเป่าตังเท่านั้นนะครับคือคุณเนี่ยจะต้องมีการเติมเงินของคุณเองเข้าไปในแอปเป่าตังก่อนด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ผูกกับธนาคารกรุงไทยไว้ ก็จะเติมง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ผูกก็ไม่เป็นไรนะฮะสามารถที่จะเติมเงินได้หลายวิธีผ่านธนาคารอื่น ๆ ก็ได้ ส่วนของที่ซื้อได้นะครับก็จะเป็นพวกสินค้าใช้งานทั่วไปนะครับอาหารเครื่องดื่ม บริการก็จะเป็นพวกนวดสปาทำเล็บทำผม แล้วก็ขนส่งสาธารณะผ่านไรเดอร์อะไรเงี้ยได้นะครับแล้วก็สินค้าที่ซื้อไม่ได้ก็จะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบบัตรกำนัลบัตรเงินสดนะครับบริการที่ไม่ได้ก็จะเป็นพวกสินค้าที่ต้องชำระเงินล่วงหน้าที่เป็นแบบออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยอายุไม่ถึง 16 ปีนะฮะถ้าเกิดใครที่อายุไม่ถึง 16 ปี ในช่วง 6 วันที่ให้ลงทะเบียนเนี่ยไม่สามารถใช้โครงการนี้ได้นะครับรวมไปถึงคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ แต่ว่าคุณเนี่ยจะได้รับเงินเติมให้จากรัฐบาลอีก 1,700 บาทนะครับบวกกับ 300 ที่เคยได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะไม่สามารถใช้เงินในโครงการนี้ได้ครับใครที่ได้แล้วนะครับย้ำ 29 ตุลาคมนี้เริ่มใช้งานได้เลยนะครับไงก็ฝากกดติดตามกันและกดแชร์กันด้วยนะครับ